เอาจริงเมื่อก่อนก็แบบดูน้องเขาแบบผ่านๆนะก็ช่วงที่มีข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบน้องนะแต่เมื่อเวลาผ่านไปอะกาลเวลามันก็พิสูจน์เนาะแบบน้องเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรนะน้องคนนี้ก็คือน้องเจนนี่เนาะได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยน้องเขาเนี่ยยังอายุไม่เยอะนะแต่ว่าแบบสร้างตัวครับจากคนที่แบบมีไม่เยอะอะจนตอนเนี้ยน้องเขาอะซื้อบ้านหลักร้อยล้านแล้วแต่งงานแล้วก็มีลูกที่น่ารักเรียบร้อยแล้วเนาะก็ปัจจุบันนะครับน้องเขาก็แบบมีการชี้แจงนะว่าเขาเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นมาเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ดีนั่งแล้วมีเงินคนเอาเงินมาให้นะน้องเขาทำงานเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยแหละด้วยความที่ว่างานหลากหลายนะแล้วก็มีชื่อเสียงอะรายได้ก็เลยเยอะครับแล้วเหมือนกับว่า สามีน้องเขาก็แบบช่วยอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการแบบหาเงินเข้ามาแต่ช่วยในเรื่องของการควบคุมต่างๆแล้วก็เตือนสติน้องเขาครับน้องเขาก็แบบเวลาให้สัมภาษณ์ก็ค่อนข้างมีทัศนคติที่ดีนะเหมือนสองผัวเมียคนเนี้ยเขาเกื้อกูลกันน่ะคนนึงหาได้เยอะอีกคนนึงก็คอยเตือนสติว่าอย่าไปแบบ ลงทุนหรือว่าอย่านำเงินไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือว่าผิดกฎหมายอย่างตระกูลแบบ Forex หรือว่าแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณเนี้ยผมว่าน้องเจนนี่เนี่ยก็ได้คนชักชวนบ้างแหละแต่แบบด้วยความว่าสามีภรรยาเนาะตักเตือนกันผมว่าเป็นอะไรที่แบบโอเคมากเลยเนาะตอนที่น้องเขาซื้อข่าวเขาว่าซื้อบ้านหลักร้อยล้านเนี้ยคนก็สงสัยกันเนาะแต่ผมก็แบบรู้สึกยินดีกับน้องเขานะว่าน้องเขาเนี่ยประสบความสำเร็จโดยที่แบบไม่ได้มีพื้นฐานเยอะแยะอะไรมากมายนะก็เข้าใจแหละคนเรามันไม่ได้ perfect เนาะแบบจะให้น้องเขาแบบดีเหมือนแม่พระเลยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีด้านที่ไม่ดีบ้างด้านที่ดีบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วน่ะผมว่าน้องเขาเนี่ยก็โอเคเลยนะยิ่งล่าสุดนะทัศนคติของน้องเขาค่อนข้างดีอ่ะคือมีข่าวว่าน้องเขาเนี่ยซื้อรถใหม่เป็นรถคันค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วน้องเขาก็แบบเหมือนแชร์ข้อมูลไปว่าเออเนี่ยรถคันเนี้ยซื้อให้สำหรับลูกนะลูกจะได้แบบเดินทางได้ดีเหมือนความคิดของเขาก็เป็นความคิดคุณแม่คนนึงอะเนาะที่อยากให้ลูกตัวเองแบบเดินทางปลอดภัยเดินทางสะดวกมันก็ เป็นแง่คิดในเชิงบวกนะแต่หลายๆคนอาจจะมองว่าเออเนี่ยคนอื่นไม่มีเยอะแยะนู่นนี่นั่นแต่แบบ คือเขาอย่างที่บอกครับเขาไม่ได้อยู่ดีแล้วเงินมันลอยมาไงเขาทำงานทำมาหากินและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขามอบให้ลูกไงผมว่ามันน่ารักอ่ะเออส่วนทะเบียนรถก็ซูมๆกันเอาเองนะครับเลขทะเบียนนี้แหละป้ายแดงด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความเห็นยังไงนะครับที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ